เขานู่นมาใกล้ๆไม่ต้องคิดกันไม่ต้องคิดกันไม่ต้องกลัว
แต่คนตัวเล็กจะเห็นได้ไงก็แค่เห็นตัวคนตัวโต
นาหนึ่งเลยนะคะ
อ่าใช่จ้ะ
กี่ปีแล้วป้าโรงงาน
ตั้งแต่หก
ป้าครับความเดือดร้อนเรื่องของกลิ่นเหม็นมันเป็นไงฮะ
มันเหม็นมากค่ะจะอยู่กันไม่ได้แล้วค่ะ ฝุ่นละอองก็เยอะเหม็นก็เหม็นค่ะ
กี่ปีแล้วคะพอจำได้ไหม
โอ้หลายปีตั้งแต่หกสิบปะค่ะ
หกปี
ที่เขารับปากใช่ไหมครับ
ที่เขารับ
ที่เขารับปากค่ะว่าจะแก้ไขแต่เขาก็ไม่แก้ไข
เรื่องนี้เคยร้องเรียนตั้งแต่
เคยร้องเรียนร้องเรียนมาตั้งแต่หกสิบจนปัจจุบันนี้เขาก็ไม่ได้ทำอะไรให้เลยชาวบ้านชาวเมืองเดือดร้อนค่ะ ฝากหน่วยงานดูแลช่วยเหลือเราด้วยค่ะ หน่วยงานมาช่วยเหลือด้วยค่ะชาวบ้านเดือดร้อนกันค่ะ
เดี๋ยวจะดูว่ามีที่นั่งพอกับเราหรือเปล่า เดี๋ยวส่วนหนึ่งแล้วส่วนหนึ่งอยู่แค่แค่แค่
ถ่ายรูปพี่แต้ว อย่างนี้เราเสนอหน้าก็ไม่มีอ่ะ
ใช่หรือใช่หรือเปล่า
ไม่ไม่น่าใช่หรอก
ปลัดอำเภอก็มาค่ะประจำตำบลเรา ก็ต้องขอบคุณทางไทยรัฐทีวีด้วยว่าเราบอกปุ๊บไทยรัฐก็ให้ความอนุเคราะห์มา
อย่างผู้นำบางท่านนะคะก็จะได้ตัวหนังสือก็ให้เจ้าของพื้นที่นะคะแล้วก็ที่ท่านได้ให้ความแล้วก็เดี๋ยวในส่วนต่อต่อไปก็จะให้ทั้ง
ขอสวัสดี กับทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วม ประชุมในวันนี้
หลังจากนั้นผมทำหนังสือส่งอบต ผมก็ออกพิสูจน์ว่า หมู่บ้านไหนเอ๊ะขอโทษนะครับบ้านไหนได้รับผลกระทบได้กลิ่นลงชื่อลงนามกับผมสำหรับผู้ที่กลิ่นเหม็นจริงๆลงชื่อผมไม่มีการบังคับ
มาวันนี้คือขอร้องว่ามันเหม็นจริงๆและฝุ่นละอองจริงๆเหม็นเหมือนหมาเน่าจริงๆเวลาร้องเรียนไปก็เดี๋ยวจะทำให้จะทำให้แต่ก็ไม่ทำสักที ฉันขอร้องว่าให้ทำฉันร้องเรียนมาตั้งแต่ที่ไหนก็ไม่เคยเดี๋ยวผมทำให้ทำให้ไม่เคยทำทุก เวลาฝนตกนะคุณมาดูเลยคุณมามันข้างนอกเลยจะไปอยู่ห้องแอร์ข้าออกมาข้างนอกมาถามประชาชนหมู่บ้านฉันบ้างว่ามีรับผลกระทบอะไรบ้าง เด็กเล็กอยู่ได้ไหมเนี่ยทุกวันนี้แสบคอหอยยังไม่หายเลยเดือนนึงแล้ว เหม็นจริงๆค่ะ ช่วยหน่อยเถอะค่ะผู้ใหญ่ที่ไหนที่ไหนก็มาช่วยชาวบ้านหน่อยเถอะค่ะ
อ่า
น้ำเข้าไร่ครับ โรงงาน เทปูน โรคเข้าไร่ผมน้ำท่วมมันผมปีสามสี่ไร่
หมู่สองครับที่ที่อยู่หลังโรงงานครับ
ทำให้เสียหายครับ
ค่ะค่ะแต่เป็นชาวบ้านหมู่สอง
อยากให้โรงงานแก้ไขให้ผมด้วยคุยกับผู้จัดการมันจะแก้ไขแก้ไข แต่ก็ไม่ทำให้ผมสักที หลายครั้งแล้วครับก็ผู้จัดการคุยกันเนี่ย
อยากจะถามว่าคุณมาถามบ้างไหมว่าชาวบ้านเดือดร้อนอะไร ทุกวันนี้นะควันฝุ่นละอองคายลึกคันเหลือเกินเป็นหอบหืดเด็กๆป่วยป่วยกันแย่แล้วหมอไปหาหมอหมอก็บอกว่าจะอยู่โรงงานแล้วจะทำยังไง แล้วคุณสร้างคุณถมคุณขายปุ๋ยปีวันวันปีเดือนเดือนคุณได้เป็นมันพันล้านคุณเป็นร้อยล้าน ที่ฉันเห็นนะคะเพราะตอนนี้นะศูนย์ดำรงธรรมมาปีปีหกสิบนะถ้าถามเลยนะ
ได้รับทราบกันทุกท่านว่าเออตอนนี้ทางบริษัทมีแนวทางที่จะแก้ไขให้จริงๆ
นะ ก็อยากจะนำเรียนอย่างนี้ก่อนครับว่า เมื่อวันที่เจ็ดกรกฎาคมหกหก ก็มี ผู้แทน <coughs> ของพี่น้องประชาชนได้ไปประชุม ตรวจนะตรวจสอบแก้ไขปัญหาการร้องเรียน ที่บริษัทนะครับ ก็ไปดูในข้อเท็จจริง ก็จะมีทางสพสี่ นะครับซึ่งเป็นประธานดันประตูได้ทันที นะครับสามารถดันได้เลย เราเราเราไม่สุ่มนะครับมัน
มาเจอวันที่เจ็ดก็เขาร่วมตรวจด้วยแหละ ก็เอาสรุปสั้นๆเลยนะครับก็คือ การเอ่อ อ่าเรื่องเรื่องกลิ่นก็ ถ้าถ้าทาง
ต้นทุนของบริษัทหลักก็คืออยู่การขนส่งตรงนี้แหละครับในการผลิตต้นทุนข้ามไปข้ามมาอันตรายอุบัติขยายไปด้านหลังโดยที่ไม่ให้มารบกวนกับชาวบ้านที่สัญจรไปมารถบริษัทวิ่ง